เรื่องแรกเนี่ยสำหรับใครที่นะครับมีปัญหานะครับมีปัญหาอย่างเช่น อยากจะเปลี่ยนเบอร์โทร นะครับอยากจะเปลี่ยนข้อมูลคือร้านเนี่ยนะครับบอกนิดนึงร้านค้าเป็นเจ้าของเดิม ร้านเดิมนะครับแล้วอยากจะเปลี่ยนบัญชีรับเงิน อยากจะเปลี่ยนเบอร์โทร ทำได้ไหมทำอย่างไร นะครับอันนี้ต้องแยกประเด็นก่อนนะคือมันมีหลายคำถามว่าเอ๊ะถ้าเกิดร้านเดิมเปลี่ยนบัญชีต้องถามก่อนว่าเปลี่ยนเพื่ออะไร นะครับคือบัญชีเดิมมันดีอยู่แล้วจะเปลี่ยนเพื่ออะไรเปลี่ยนเพื่ออาจจะรู้สึกว่าแม่ถอนเงินยากเหลือเกินนะครับเงินเข้าไม่ตรงเลยสำหรับธนาคารนี้อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าเราไม่สะดวกเนาะเราอยากจะเปลี่ยนเป็นบัญชีที่นะครับสลับกันอย่างเช่นมีการ เรียกว่าอะไรให้รายได้อะมันเข้าเฉลี่ยกันอะไรแบบนี้นะครับก็ลองดูนะครับอันนี้คือแบบแรกนะครับคือเรื่องของการเปลี่ยนข้อมูลเบื้องต้นนะครับอีเมลเบอร์โทรหรือบัญชีรับเงินโดยที่เจ้าของร้านเป็นนะครับคนเดิมคือเรานะอาจจะเป็นเราหรืออาจจะแบบเปิดร้านให้พ่อให้แม่นะครับให้พี่ให้น้องแล้วก็จะใช้ชื่อเดิมแต่เปลี่ยนนะครับเบอร์โทรและบัญชีรับเงินนะครับก็
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเรียนขายของบน Lazada Shopee นะครับอัปเดตปี 2025 นะครับเน้นในเรื่องของการเพิ่มยอดเข้าชมนะครับสร้างกำไรบน Lazada นะครับการเลือกสินค้ามาขายนะครับการไลฟ์ขายของบน Shopee นะครับแล้วการทำคลิปวิดีโอบน Lazada ให้สามารถช่วยในการเพิ่มยอดขายนะครับ เรียนวันที่ 11-12 มกราคมนะครับรับเพียง 20 ท่านนะครับเรียนสด 2 วันนะครับ 7,900 บาทต่อ 1 ท่านนะครับถ้าเกิดว่าเลือกเรียนแค่คลาสใดคลาส1 Lazada หรือ Shopee เนี่ยแค่เพียง 4,900 บาทเท่านั้นเองนะครับสนใจสอบถามข้อมูลนะครับมาได้ที่ Line @friendlazada ได้เลยนะครับ
ก็นะครับให้ทุกคนนะครับผมแนะนำว่าเข้าไปที่นะครับ Seller Center นะครับหรือเข้าในคอมพิวเตอร์นี่แหละนะครับ Seller Center นะครับ Lazada นะครับ .co.th นะครับก็เข้าไปที่ Seller Center นะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วพอเข้าไปแล้วใช่ปะ ให้ทุกคนนะครับไปที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับทุกคนเห็นไหมรูปเฟืองตรงนี้นะครับนะครับกดที่รูปเฟืองจะอยู่ทางขวามือนะให้เข้าในคอมนะควรทำในคอมเป็นหลักอย่าทำในมือถือนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยมากดที่ตรงนี้นะครับปึ๊บข้อมูลส่วนตัวนะครับเห็นไหมด้านบน นี่นะครับข้อมูลส่วนตัวนี่นะครับรูปเฟืองแล้วก็ข้อมูลส่วนตัวนะครับหลังจากนั้นเมื่อกดไปที่ข้อมูลส่วนตัวนะครับทุกคนจะเห็นนะครับจะขึ้นมาเจอนะครับหน้าจอนี้นะครับ นี่นะปึ๊บ เดี๋ยวผมจะมาเจอหน้าจอแบบนี้ นะครับจะมาเจอหน้าจอแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ของนะครับหน้าจอจริงพอดีว่ามันมีข้อมูลส่วนตัวเนาะผมก็เลยไม่สะดวกนะครับไม่สะดวกเรื่องของ ปึ๊บ นี่นะได้แล้วนะครับ นี่นะครับมาดูตรงนี้นะครับก็เวลาเราเข้ามาที่นะครับข้อมูลส่วนตัวก็จะมีโปรไฟล์ผู้ขายข้อมูลธุรกิจนะครับแบรนด์แล้วก็ตั้งค่าบัญชีอะไรแบบนี้นะครับเข้ามาที่ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ นี่เห็นไหมนี่นะครับคราวนี้พอเข้ามาเราจะเปลี่ยนข้อมูลใช่ไหมครับขออนุญาตกลับไปที่สไลด์นะครับพอเราจะเปลี่ยนข้อมูลปั๊บนะครับให้ทุกคนนะครับ เข้ามาเนี่ยนะครับกดที่โปรไฟล์ผู้ขายนะครับคือในหน้านี้เนี่ยสิ่งที่จะบอกเราอยู่แล้วก็คือรหัสร้านค้าอะไรแล้วก็ลิงก์ร้านค้าไปอะไรให้กดที่โปรไฟล์ผู้ขายนะครับหลังจากที่กดที่โปรไฟล์ผู้ขายปั๊บนะครับสิ่งที่ทุกคนนะครับจะนะครับทำได้ก็คือนี่เลยนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะมีรหัสร้านค้าชื่อนามสกุลอีเมลนะครับอีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับที่ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ชื่อร้านนะครับทุกคนสามารถแก้ไขได้นะครับแก้ไขได้โดยกดที่สมมติว่าถ้าวันนี้อยากจะเปลี่ยนแค่อีเมลแค่เบอร์โทรเนี่ยแค่ชื่อร้านแค่นี้ครับทุกคนกดที่แก้ไขได้เลยนะครับกดที่แก้ไขได้เลยแล้วก็เปลี่ยนไปได้เลยนะครับซึ่งจะต้องใช้เบอร์โทรที่ไม่เคยลงทะเบียนอะไรก่อนหน้านี้เป็นผู้ขายมาก่อนนะครับส่วนอีเมลก็ต้องใช้เบอร์อีเมลที่ไม่เคยนะครับลงทะเบียนนะครับเป็นร้านค้าหรือผู้ขายมาก่อนนะครับส่วนชื่อร้านค้าถ้ารู้สึกว่ามันไม่ค่อย work ใช่ไหมชื่อแบบเป็นชื่อภาษาไทยชื่อเป็นตัวอักษรที่อ่านไม่รู้เรื่องเนี่ยนะครับผมแนะนำว่าก็เปลี่ยนซะควรจะเปลี่ยนเป็นสัก3พยางค์ไม่เกิน3พยางค์เป็นชื่อร้านเต็มที่4พยางค์เหมือนเป็นแบรนด์ละนะครับเรานึกถึงว่าเราจะทำแบรนด์ร้านค้าเนี่ยเราจะต้องนะครับตั้งชื่อให้แบบลูกค้าจำง่ายแล้วก็เฮ้ยเวลานึกถึงนึกถึงเรานะครับแต่ก็ต้องไปซ้ำร้านค้าอื่นด้วยนะครับหลังจากนั้นก็กด save นะครับเก็บข้อมูลเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนนะครับเลขที่บัญชีนะครับเลขที่บัญชีรับเงินนะครับโดยเราก็ไปที่นะครับคำว่าบัญชีธนาคารนะครับอยู่ตรงไหนล่ะนะครับ นี่นะครับก็นี่ครับการเงินการขายเห็นไหมครับการเงินการขายแล้วก็ที่บัญชีธนาคารก็กดเข้าไปนะครับพอกดเข้าไปเสร็จเรียบร้อยนะครับเขาก็นะครับให้เรานะครับกดนะครับที่ด้านล่างนะครับที่ด้านล่าง ปึ๊บสักครู่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับจะมีคำว่าแก้ไข นะครับให้กดที่แก้ไขก่อนเมื่อกดที่แก้ไขเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการแก้ไขข้อมูลหมายเลขบัญชีและเลขบัญชีธนาคารและอัปโหลดนะครับสำเนาสมุดบัญชีธนาคารใหม่ นะครับและอัปโหลดสำเนาสมุดบัญชีธนาคารใหม่นะครับอันนี้ผมหมายถึงว่านะครับโจทย์แรกนะที่ทุกคนนะครับต้องการก็คือ เจ้าของร้านคนเดิมชื่อเดิมนะครับเปลี่ยนแค่อีเมลเบอร์โทรและเลขบัญชีหรือเปลี่ยนธนาคารที่รับเงินนะครับอันนี้นะครับสำหรับร้านเดิมนะร้านเดิมเจ้าของเดิมก็วิธีเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยง่ายๆไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากนะครับแต่ต้องเป็น บัญชีธนาคารเนี่ยต้องชื่อตรงกับเจ้าของร้านเท่านั้นถ้าชื่อไม่ตรงไม่อนุมัตินะครับถ้าชื่อไม่ตรงไม่อนุมัตินะ ต่อไปนะครับเนี่ยที่เราเปลี่ยนบัญชีธนาคารแล้วใช่ไหมเราก็กดยืนยันใช่ไหมครับเราก็แก้ไขชื่อเจ้าของบัญชีก็คือชื่อเดิมเราไม่เปลี่ยนนะครับก็เป็นหมายเลขแล้วก็ธนาคารสมุดบัญชีนะครับแล้วกดยืนยันนะครับหลังจากนั้นนะครับ นะครับหลังจากนั้นก็เรียบร้อยรอประมาณนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยไม่เกิน7วันถ้าไม่ติดอะไรนะครับเขาจะ approve ถ้าติดเราก็สามารถตามที่นะครับ PSC ได้เลยแล้วก็นะครับให้มานะครับแก้ไขใหม่อะไรเงี้ยเราก็เข้ามาแก้ไขได้นะครับนี่คืออันดับแรก นะครับ อันนี้คืออันดับแรกนะ ต่อมา สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ